สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยค่ะ แจ้งข่าวสถานการณ์ราคายางพารานะคะ ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ราคายางพาราจะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่ค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบหก บาทนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง บาท ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ หกสิบสาม บาทค่ะยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง หกสิบเก้าบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สองบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบหกบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบบาทแปด เจ็ดสิบแปด สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งบาทหกสิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบห้า สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองบาทสี่สิบหก สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเก้า สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้าบาทสี่สิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดบาทสี่สิบ สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบ สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วยเครปนะคะ สี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสอง สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทสามสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะ ย-ยางพาราแต่ละชนิดปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดเลยนะคะ แต่ถึงจะปรับเพิ่มขึ้นยังไง ราคาก็ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านด้วยค่ะ